นี่คือไฟท์ที่แสนชัยชกกับนักชกญี่ปุ่นครั้งแรกครับ ญี่ปุ่นได้รู้จักแสนชัยกับไฟท์นี้ครับ ตอนนั้นนี่แสนชัยไปนี่นักชกญี่ปุ่นแล้วก็แฟนมวยญี่ปุ่นนึกว่านักมวยโนเนมทั่วไปครับ ก็เรียกมาชกให้ชนะอย่างง่ายๆอย่างนั้นเองครับ งานนี้แสนชัยจัดให้รู้จักเลยครับ นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างแสนชัย พี เค แสนชัย หรือแสนชัยซินบีมวยไทย หรือแสนชัยสอคำสิงห์หรือแสนชัยสอคิงสตาร์นะครับ ก็ตอนที่ท่านไปชกในไฟนี้ชื่อว่าแสนชัยสอคิงสตาร์นะครับ เจอกับท่านของนักชกญี่ปุ่นผู้นี้ครับเขาคือเคนจิทาเคมูระครับ นี่ครับในกางเกงสีดำนะครับนวมสีน้ำเงินครับ เคนจิทาเคมูระ ทั้งคู่เจอกันวันที่ ยี่สิบแปด ครับเดือนมกราคมนะครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลยครับ ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับในรายการ เอ็น เจ เค เอฟ Fighting Evolution มวยไทยโอเพ่นนะครับ นี่เปิดมาก็ไหว้ครูกันก่อนเลยครับ ก็มวยไทยโอเพ่นนะครับ แสนชัยครับ ก็เรียกว่าประวัติของท่านรางวัลต่างๆมากมายเหลือเกินครับ เรียกว่ากระดาษ เอ สี่ สอง สาม หน้ากระดาษก็ยังอาจจะจดไม่หมดครับ แสนชัย พี เค แสนชัย มวยไทยยิม หรือแสนชัยซิมีมวยไทย หรือแสนชัยสอคำสิงห์ หรือแสนชัยสอคิงสตาร์ หรือแสงเพชร พัฒนาการยิมครับ นักชกจังจากจังหวัดมหาสารคามครับ เจ้าของฉายาโคนมวยมหาสารคามนั่นเองครับ โคนมวยสารคามครับ ขออภัย ก็เรียกว่าได้แชมป์ต่างๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ของรายการหยกขาวนะครับ แชมป์ไทยไฟท์หลายสมัยเหลือเกินครับ นี่ครับ คือต้องขออภัยในเรื่องของวิดีโอก่อนนะครับ ว่าวิดีโอภาพไม่ชัดเลยครับ ก็หาคุณภาพดีที่สุดได้เท่านี้แล้วนะครับ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านี้ด้วยนะครับ วิดีโอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลยครับ นะครับ ถ้าเป็นแชมป์ไทยไฟท์นะครับ ในหลายสมัยนะครับ แล้วก็ถือสถิติว่าชนะในรายการไทยไฟท์มากที่สุดครับ ชนะติดต่อกันมากที่สุด แชมป์ของรายการฟินิกไฟท์แชมเปี้ยนครับ แชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับ แชมป์ของ รายการมวยไทยวอริเออร์ครับ แชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ แชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยครับ แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ โอ้โห เยอะเหลือเกินครับ แชมป์ลุมพินีครับ อันนี้ต้องพูดถึงครับ แชมป์ลุมพินีเป็นมากถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ เรียกว่า หก สมัยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ แชมป์ของรายการโตโยต้าครับครับ แชมป์ของรายการมวยไทย Association of America ครับ แล้วก็ได้รับรางวัลยอดมวยแห่งปีครับ นักมวยยอดเยี่ยมต่างๆมาโอ้เยอะแยะครับนะฮะ เจอกับท่านด้านนี้ครับทางด้านของ นักชกญี่ปุ่นผู้นี้ครับแหมจะแผลงศรซะด้วยครับโอ้โหก็อย่างว่าครับชกในกติกามวยไทยครับการไหว้ครูมวยไทยก็ถือเป็นสิ่งที่ต้องทำครับ ก็ชื่นชมนะครับนักมวยญี่ปุ่นผู้นี้ครับ สามารถที่จะไหว้ครูมวยไทยได้ใช้ได้เลยทีเดียวครับ สำหรับท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV นะครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ นะครับสำเนียงใต้ในการพากย์นะครับร้อยร้อยครับบอกเลยว่าร้อยอย่างแน่นอนครับ เอาละครับทั้งคู่ก็น่าจะพร้อมกันแล้วครับ นี่ครับนักชกญี่ปุ่นคนแรกนะฮะบันทึกไว้นะครับแหมน่าจะเป็นที่จดจำของเขานะครับว่าเขาคือนักชกญี่ปุ่นคนแรกที่ได้ชกกับแสนชัยครับ โอ้โหแสนชัยสมัยที่ก็ตอนนั้นก็มีชื่อเสียงในประเทศไทยประมาณนึงแล้วเพราะว่า แชมป์ลุมพินีที่ท่านได้ก็เมื่อปีครั้งแรกก็น่าจะปีประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ นะครับ อันนี้ก็หลังจากนั้นสองปีครับ นี่ฮะหน้ายังละอ่อนอยู่เลยครับ แหม ก็เรียกว่าก็มีชื่อเสียงในประเทศไทยครับแต่ชื่อเสียงในระดับของต่างประเทศก็น่าจะ ยังไม่มากไม่มายเท่าไหร่ครับเพราะว่า อ่านี่เป็นครั้งที่สองที่ท่านมาที่ญี่ปุ่นนะฮะ ตอนครั้งแรกนี่คือเจอกับนักชกเกาหลีครับนี่เป็นนักชกญี่ปุ่นนะครับเป็นนักชกญี่ปุ่นคนแรกที่ได้เจอกับท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูครับว่า ในตอนนั้นนี่แฟนมวยต่างชาตินี่แฟนมวยชาวญี่ปุ่นนี้ก็คิดว่าเป็นนักมวยทั่วไปครับ นะครับ เชิญให้มาให้นักชกญี่ปุ่นของเราได้บดได้ขยี้ครับแม่ โอ้โหนี่กางเกงรับโลกเลยครับ กางเกงรับโลกครับ อืม รับโลกหรือล้มโลกไม่ทราบนะเพราะมาภาพมันไม่ชัดนะฮะนี่ครับนักชกญี่ปุ่นครับ เคนจิทาเคมุระ เวทีมวยวินดี้นะฮะ กติกาห้ายกครับ มวยไทยครับ ยกที่หนึ่งครับ โอ้โหเปิดมาก็ใส่แข้งเลยครับเคนจิครับคู่นี้ครับแหมท่าทางจับร้อยครับดูครับแหมมาเป็นชุดครับ แสนชัยก็ถีบสกัดไว้ก่อนครับแข้งซ้ายจากแสนชัยครับ เคนจิเข้ามาแข้งซ้ายโอ้ยเอาเตะแล้วยักหงายเสียเองครับ ยักง่ายครับยักง่ายแหมยักหงายเสียเองนะครับยักหงายคือล้มหงายหลังครับเนี่ยพยายามจะสาดแข้งใส่ครับเคนจิครับเจอหนึ่งสองแข้งซ้ายจาก ทางด้านของแสนชัยครับจะกวาดไม่ลงกระสอบขวาครับแสนชัยตีเข่าซ้ายครับเคนจิ กอดไว้ก่อนครับกอดไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับ แม่กรรมการยุคนั้นนี่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวผูกหูกระต่ายครับโอ้โหยักษ์หงายครับในเรื่องของเคนจิครับ เอาอีกครับมาครับหมัดซ้ายลำตัวครับกอดไว้แล้วก็ยกแล้วก็ทุ่มลงไปเลยครับแหมคนทุ่มเทมักจะโดนทุ่มทิ้งแบบนี้แหละครับ โอ้โห ร้อยครับร้อยครับแหมเปิดมาก็ร้อยแรงเอาโดนไขครับ แม่จังหวะที่เตะมาครับแสนชัยยกเท้าบังโดนไขพอดีเจ็บไขเลยครับโอ้เจ็บไขแบบนี้แฉงไขไม่ขึ้นอย่างแน่นอนครับ โอ้เรียบร้อยแล้วน้องบ้าวโอ้ยเจ็บไข้แทนครับเจ็บไขแทนกรรมการให้พักครับโอ้กรรมการอ่าคำไขคำไขนวดไขครับอ่าให้ให้ไขกลับมาแฉงได้นะครับไขแฉงไม่ได้นี่แย่เลยครับ โอ้ยแฉงไม่ได้นี่อืมอดเลยครับ โอ้โห แน่น่ะกรรมการเตือนแสนชัยอย่าอย่าชัดไข้อย่าชัดไข้อย่าเตะไขครับเดี๋ยวเดี๋ยวไขไม่จ้องครับเดี๋ยวไขไม่จ้อง <laughs> แข้งขวาครับทางด้านของเคนจิลุยกันต่อครับแข้งขวามาขวาเจอกวาดลงไปยักหงายอีกแล้วครับโอ้โห นักชกชาวญี่ปุ่นบอกโอ้ชาวพลือเปล่านี่โนเนมจริงหรือเปล่านะโนเนมจริงหรือเปล่าครับมาแบบนี้ครับดูลีลาครับโอ้โหแข้งซ้ายจากแสนชัยครับ อย่าเดินเข้าหาครับถีบซ้ายมาครับเคนจิก็พยายามจะเข้าไปแต่แหมเข้าไปถึงตัวครับเจอถีบซ้ายจากแสนชัยครับเกือบยักหงายครับเดินเข้าหาซ้ายนี้ครับไม่ถึงดีครับเข้ามาครับเตะขวาครับเคนจิ แหมเคนจินี่เหมือน น่าจะประสบการณ์การชกมวยน่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่หรือเปล่าครับ ดูทรงมวยการออกอาวุธนี่แหมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็ต้องมาดูครับแสนชัยจะบดยาครับเกือบไปครับฉายไปแล้วก็พลิกลงไปครับยักหงายครับ ลงไปนอนหงายเก้งเคงอยู่บนพื้นครับจังหวะนี้ถีบขวาครับเกือบยักหงายครับ แสนชัยแข้งซ้ายครับ เคนจิว่าพลือครับ เคนจิเจอพลิกลงมาครับลงมานั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นกันเลยทีเดียวครับโอ้โห งงเลยครับ <laughs> เคนจิงงเลยครับจังหวะนี้ เคนจิเดินเข้าหาเจอถีบจากแสนชัยเข้ามาครับถีบจากแสนชัยครับเคนจิเตะขวา หมัดซ้ายลำตัวจากแสนชัยครับล็อกเอาไว้ก่อนครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมาครับ อ้าวเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ซ้ายไม่โดนครับขวาไม่โดนครับเคนจิแม่เจอแข้งซ้ายสูงจากแสนชัยครับ โอ้ยกระโดดฤาษีบทยาแก้ไอใส่ใบกระท่อมด้วยเลยครับจังหวะนี้ อ้าวพลิกมาครับอืม เสียหลักลงไปนั่งเขรงครับอ่าลุกขึ้นมาลุกขึ้นยกขึ้นหนองบ้าวยกขึ้นแน่ถีบซ้ายครับจากแสนชัยครับเกือบยักหงายครับเคนจิ โอ้มาแบบนี้ที่แสนชัยสบายเลยครับแข้งซ้ายครับแต่อย่าเหลาอย่าเหลาๆแล้วกันนะครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ โอ้โห จับแยกออกมาครับ เคนจิก็เดินบทเดินบี้ไม่ถดไม่ถอยครับแหม่ใจสู้ครับเลือดบูชิโดครับ แสนชัยก็ตั้งรับจับทางครับเข่าซ้ายดักจากแสนชัยครับ เคนจิเข้ามาครับเจอหมัดจากแสนชัยเคนจิต่อยก็ยังไม่โดนครับ หมดยกที่หนึ่งไปก่อนครับ แหม่ นะนะครับ เหมือนทางด้านของ นักชกญี่ปุ่นนี่ออกการลกๆนะฮะ อย่าลกมากเดี๋ยวพัดพกดังพึงนะครับแหม อย่าลกๆคืออย่าล้นลานครับพัดพกคือหล่นตึงครับ อ่าแล้วครับนี่ก็ช่วงพักนะฮะ แหมเขาก็ให้ดูช่วงพักด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ แหมริงเกิลครับแหมแต่ริงเกิลภาพไม่ชัดครับ โอ้โหแต่ถึงภาพจะไม่ชัดก็มองเห็นได้ถึงความ สะอวดสะองฮะ เอวบางร่างน้อยนะครับของน้องน้องริงเกิลนะครับ อ่ะมาดูต่อยกที่สองกันเลยดีกว่าครับ มาครับเคนจิโอ้เดินหน้าลุยเจอทีบยักหงายลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับแหมเข้ามาครับแข้งซ้ายครับจากเคนจิ เข่าซ้ายดักจากแสนชัยครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายโต้ทันทีครับ ทีบซ้ายสูงจากแขนแสนชัยครับมาครับหมัดขวาแล้วแสนโอ้ยเอาเตะพลาดแล้วก็ล้มเสียเองครับแสนชัยระวังครับอย่าเล้าๆครับเดินเข้าหาเข่าซ้ายดักจากแสนชัยครับ ล็อกไว้ครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมาก่อนครับ ขยับเดินเข้าหาครับเจอหมัดซ้ายครับแล้วก็เสียหลักลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นอีกแล้วครับ เข้ามาครับสลับเท้าเตะครับถีบคอมาครับแล้วก็พลิกเมียครับโอ้ยหลุดเชือกเลยทีเดียวครับโอ้โห ร้อยครับร้อยร้อยแรงแกงส้มปลากระบอกไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับ คว้าเท้าไว้แล้วก็เกี่ยวนิดนึงครับแหมลงไปยักหงายครับเอาอีกแล้วครับแหมยักหงายเป็นว่าเล่นครับนักชกชาวญี่ปุ่นผู้นี้ครับ โอ้โห เรียกว่านี่แฟนมวยญี่ปุ่นนี่ได้จดจำแสนชัยอย่างแน่นอนครับทำเอานักชกเจ้าถิ่นนักชกประเทศของเขานี่เสียท่าเสียทรงเลยครับถีบซ้ายจากแสนชัยครับ เดินเข้าหาถีบซ้ายจากแสนชัยแต่ไม่ถึงครับทางด้านของนักชกญี่ปุ่นครับหมัดซ้ายครับเคนจิ ล็อกเอาไว้ก่อนครับ ขวางไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา เข็มเดินเข้าหาถีบขวาหน้าครับจากแสนชัยครับแข้งโอ้ยพลิกเมียครับโอ้โหตัวลอยแล้วลิ้วลงไปนอนหงายเลยวันนี้นะครับถีบขวาครับจากแสนชัยครับ แล้วก็พลิกออกมาครับ ล็อกไว้ก่อนครับ อืมแล้วก็เสียหลักลงไปอีกแล้วครับ โอ้เสียหลักหลักลอยครับหลงเหลงครับหลงเหลง แม่ หลงเหลงโคลงเคลงอยู่ไม่นิ่งนะครับ เอาอีกแล้วครับเจอพาเทลงพื้นอีกแล้วครับ แม่ โอ้ตอกส้นซ้ายครับจากแสนชัยครับทีมาครับจากแสนชัยทีบซ้ายแล้วก็ยักหงายลงไปนั่งเครงครับโอ้โห แม่ฐานไม่ดีครับฐานไม่ดี เดินเข้าหาครับยังคงเดินบทอยู่ครับทางด้านของเคนจิครับ แสนชัยก็แหม่กอดไว้ก่อนครับ ดึงเวลาครับดึงเวลา ได้เป็นการพักไปในตัวนะครับแข้งขวาไม่โดนครับเคนจิ เจอซ้ายสูงจากแสนชัยครับลงไปนั่งเครงครับเอาเสียหลักครับ ลื่นอีกแล้วครับหล่อลื่นครับหล่อลื่น แขบเดินเข้าหาครับโอ้จะจระเข้ฟาดหางแต่ว่าไม่โดนดีครับหมัดขวาวืดครับเคนจิถีบซ้ายจากแสนชัยครับ กอดเอาไว้ก่อนครับ แหม่กอดแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับ อ่ะ เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ครับหมัดซ้ายครับ แล้วก็เสียหลักลงไปนั่งเพลงแล้ว นี่ทำไมแกลงไป นอนหงาย ง่ายเสียเหลือเกินครับ เจอสลับเท้าเตะจากแสนชัยครับ แล้วก็พลิกเมียเสียท่าอีกแล้วครับ โอ้โห แหมกลิ้งเป็นว่าเล่นครับ กลิ้งอย่างกระลูดขนุนเลยครับ เอามา กดไว้ก่อนครับ อยากออกมาว่ากันใหม่ครับ หมดยกที่สองแล้วก็เซิงไปหนึ่งดอกครับ จากแสนชัยครับ โอ้โห เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ มาต่อยกที่สามครับ อดดูริงเกอร์เลยครับจังหวะนี้ ถีบมาครับ หมัดซ้ายไม่โดนครับ หลบได้ ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ครับ ล็อกแน่นครับ ล็อกแน่นแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา ก็เรียกว่า ประหยัดพลังประหยัดกำลังนะครับ แข้งซ้ายสูงเจอขวาเตะคืน เข้ามาครับ แล้วก็เทลงไปอีกแล้วครับ อืม อ่ะ ขึ้นมาครับ โอ้จะบดยาครับ ระวังครับ เดินเข้าหาครับ กอดกันไว้อีกแล้ว กอดแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาอีกแล้วครับ ถีบซ้ายจากแสนชัยครับ แล้วก็แหม่เจอลูกพลิกอีกแล้วครับ โอ้โห ลงไปนอนหงายครับหงายเก้งกรรมการบอกยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นแน่ยกขึ้นไปว่าลุกขึ้นครับ แล้วก็แหม่ จะทำท่าม้าดิดกันโลครับ แต่ว่าจังหวะไม่ได้ครับแสนชัย จังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายสูงครับ เข้ามาไล่แขนครับ ล็อกเอาไว้ก่อนครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมา สับมือว่ากันใหม่ครับ หลบออกมาครับแสนชัย เดินเข้าหาครับถีบดักไว้ก่อน แข้งมาครับถีบดักไว้ก่อนครับหมัดนี้แหมไม่โดนดีเท่าไหร่ล็อกไว้กดแขนไว้ครับ กดไว้แบบนี้กรรมการแยกออกมาก่อนครับ สับมือว่ากันใหม่ครับ แข้งซ้ายครับจากแสนชัยครับ แข้งขวาขึ้นครับเคนจิถีบซ้ายจากแสนชัยครับเคนจิเดินเข้ามาเจอถีบซ้ายจากแสนชัยครับแสนชัยจะถีบถีบเข้าไปครับแล้วก็แม่จะถีบสูงแต่โดนจับขาไว้ได้ครับ จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับ อ่ะแยกออกมาว่ากันใหม่ครับ แขบเดินเข้าหาครับ ว่าพลือครับว่าพลือครับเตะขาครับแต่ทางของเคนจิฉัดไปครับ ล็อกออกมาแบบนี้ครับ แหม่ ล็อกซะเยอะครับ ว่ากันใหม่ทีบขวาจากแสนชัยครับ เดินเข้าหาหมัดซ้ายลำตัวครับ ล็อกไว้ก่อนครับ กดอีกแล้วครับกดแบบนี้ต้องแยกออกมาครับ เหลือห้าสิบวิสุดท้ายครับ เก็บเดินเข้าหาแล้วก็นี่ครับอ้าวลงไปนอนง่ายๆอีกแล้วครับ แม่ นอนแล้วลุกขึ้นมานี่เหนื่อยนะฮะ อ่ะล็อกกันต่อครับ ล็อกไว้ก็ยังไม่ทำอะไรครับ สงสัย สงสัยกลัวมันจะจบเร็วนะฮะก็เลยล็อกทวงเวลาไว้นะครับถีบซ้ายครับจากแสนชัยครับ ถีบขวาครับสกัดไปก่อนครับตอกส้นเดือยครับแสนชัยครับลูกตอกส้นเดือย หนึ่งในลูกไม้มวยไทยเก่าแก่ครับหาคนใช้ได้ยากครับไม่ค่อยมีใครใช้นะฮะ เดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับหมัดไม่โดนครับล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมา สับมือว่ากันไหมครับ แข่งขวาครับเอาหมดยกที่สามครับเซิงไปหนึ่งดอกเหมือนกันครับ อ่ะยกที่สี่ว่าก็ต่อเข้ามาครับเขาเขาลอยเลยทีเดียวครับ แข่งมาครับทางด้านของเคนจิ แสนชัยกอดไว้ก่อนครับ แล้วก็พลิกมาครับ กอดไว้อีกแล้วครับ อือหือกรรมการต้องแยกมาครับ เดินมาก็ทำไมแข้งซ้ายสูงจากแสนชัยครับ เข้ามาแล้วก็พลิกอีกแล้วโอ้กลิ้งเลื่อนหลุนเลยครับ อาทีมาครับจะเกี่ยวสักทีก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับเดินเข้ามาครับหมัดซ้ายลำตัวครับ กอดไว้ก่อนครับ เข่าซ้ายจากแสนชัยครับ กดไว้แบบนี้กดอยู่ครับกดอยู่กรรมการต้องพาออกมาครับ เดินเข้าหาแข้งขวา double แข้ง triple แข้งสี่แข้งห้าแข้งจากเคนจิครับแหมได้ทีแล้วฉัดใหญ่เลยครับดูครับแหมฉัดสามครั้งซ้อนครับเจอแข้งซ้ายจากแสนชัยโอ้ก้ามคอครับ โอ้โห แหมเอาเสียหลักเฉยๆครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาไม่โดนดีครับ แข้งมาครับเคนจิแสนชัยกดไว้ก่อนครับ กดแบบนี้กรรมการแยกออกมา เข็บเดินมาครับทีขวายักหงายหงายท้องอีกแล้วครับหงายแลหวันเลยครับ เดินเข้ามาครับซ้ายสูงครับจากแสนชัยครับแล้วก็พลิกอีกทีครับ โอ้โห เหนื่อยแทนครับเหนื่อยใจเลยครับ เหนื่อยใจแทนเลยครับอ่ะถีบไว้ครับ ถีบซ้ายครับ หมัดขวาครับแล้วแม่ฤาษีบทยาสักหนึ่งดอกครับแต่ว่ายั้งเอาไว้ครับ โอ้เอาลุกขึ้นยกขึ้นน้องเบ้ายกขึ้นเอายกขึ้นไม่ไหวแล้วพี่เบ้าพี่เบ้าผมยกขึ้นไม่ไหวแล้วแม่ถีบซ้ายจากแสนชัยหมัดซ้ายจากแสนชัยครับเดินเข้าหาซ้ายลำตัวจากแสนชัยถีบซ้ายจากแสนชัยที่ลำตัวครับแล้วก็ศอกซ้ายครับแล้วก็พาลงไปนอนอีกแล้วครับ เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับเอ้าลุกขึ้นไม่ไหวเลยครับโอ้กรรมการต้องนับเลยครับจังหวะนี้โอ้โห แล้วก็โบกมือบายบายครับโอ้โหเรียบร้อยครับนักมวยบอกว่ายังได้อยู่แต่ว่าไม่ไหวแล้วครับดูครับสุดเลยครับ โอ้จังหวะน่าจะเป็นสองเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ คือตัวมันบังกันอยู่ครับมันมันเลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับภาพไม่ชัดด้วยนะครับ โอ้โหเป็นศอกซ้ายครับ เป็นศอกซ้ายครับแหมเก็บศอกซ้ายไว้ตั้งนานครับกว่าจะเอามาใช้ครับใช้ทีคือจบเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Coach Cheir TV แล้วก็กดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับโอ้โหจบไปแล้วครับนี่ถ้าแกสองตั้งแต่แรกนี่น่าจะจบตั้งแต่แรกนะฮะอาจจะดึงเวลา entertain ไปก่อนครับก็พบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Coach Cheir TV ครับแหมผู้ชมลุกขึ้นเลยครับผู้ชมผู้ชมลุกขึ้นออกจากสนามไปเลยทีเดียวครับดูครับโอ้ไปกันหมดเลยครับโอ้อย่าเพิ่งกลับครับอยู่กันก่อนครับโอ้โหอ่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ